ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศบูรณาการ การขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมสพฐ การคัดกรองนักเรียน และการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ของสถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ค่ะ โรงเรียนชุมชนหนองกุงใหญ่ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 6 บ้านหนองกุงใหญ่ ตำบลหนองกุงใหญ่ อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น ในปีการศึกษา 2563 นี้ โรงเรียนมีนักเรียนทั้งสิ้น 234 คน เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลปีที่ 2 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ โดยมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 22 ท่าน ท่านแรกคือ
สวัสดีครับ ผมนายวรศิษฐ์สารสมัคร ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนหนองกุงใหญ่ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางยุพาต้นกัญญา เป็นครูสอนประจำวิชาภาษาไทย และสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ
สวัสดีครับ ผมสมศักดิ์พยัคฆพงศ์เอกพลศึกษาสอนสังคมระดับมัธยมครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอนงชัยแพนสอนวิชาภาษาไทยชั้นป.1 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสำราญยินแป้นค่ะ สอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางปราณีวัฒนาอารีค่ะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 2 ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางบังออนพันธุราวัน เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางนุ่งเพชรสุริชัยสอนวิชาการงานอาชีพค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางกุมุทินีนามคุณนะคะ สอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูรัตมณีพิงวิชัย สอนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูกนกวรรณแก้วใส สอนรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูสุภาดาคมูลค่ะ สอนวิชาภาษาไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ สุพรรณษาฉายาพัฒน์ค่ะ สอนคณิตศาสตร์ และเป็นครูประจำชั้นป.1 ค่ะ
สวัสดีค่ะ สุรดาอนุธรรม สอนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูอักษรแก้วใสนะคะ สอนรายวิชาคณิตศาสตร์มัธยมค่ะ
สวัสดีค่ะ จิราพรโคตรศรีวงศ์ค่ะ สอนรายวิทยาวิทยาศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ นีรนาถเหล่าลาภะสอนวิชาวิทยาศาสตร์
สวัสดีค่ะ นางสาวสราจันแดงสอนประวัติศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวจันทิมาสภาอาสาค่ะ สอนสังคมศึกษาค่ะ
สวัสดีครับผมนายสมานธรรมรับสอนในรายวิชาสุขศึกษาพละศึกษาครับ
สวัสดีครับ ผมนายสนธยาประพฤติตาม สอนวิชาดนตรีครับ
สวัสดีครับ ผมนายอนันต์วาสมบัติครับ สอนวิชาพละศึกษาครับ
สวัสดีครับ ผมนายสังวานโพสีครับ ตำแหน่งนักการภารโรงโรงเรียนชุมชนหนองกุงใหญ่ครับ
ในการเปิดเรียนที่จะถึงนี้นะคะ โรงเรียนมีการเตรียมความพร้อมในการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อประชาสัมพันธ์การป้องกันโรค อ่างล้างมือ เจลแอลกอฮอล์ จุดคัดกรองผู้มาติดต่อ หรือนักเรียนแล้วก็คุณครูนะคะ มีการใส่หน้ากากอนามัยในชั้นเรียนสำหรับผู้มาติดต่อเองต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ ในการจัดห้องเรียนยึดหลัก Social Distancing ค่ะในด้านวิชาการเองนะคะ ก็มีการเตรียมความพร้อม มีการเขียนคำสั่งมอบหมายงานนะคะ มีการจัดทำหลักสูตรที่เป็นปัจจุบัน ซึ่งเป็นของปี 2563 นะคะ มีโครงการนิเทศภายในอย่างต่อเนื่องค่ะ ค่ะสำหรับฝ่ายงานบริหารทั่วไปนะคะ ก็มีการเตรียมความพร้อมในส่วนของอาคารสถานที่นะคะ มีการติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ต ระบบประปา แล้วก็ระบบไฟฟ้านะคะ เพื่อพร้อมสู่การเปิดภาคเรียนค่ะ ในส่วนของงานบุคคลนะคะ ครูผู้สอนมีความพร้อม มีความสามารถนะคะ ตรงตามเอกการสอนนะคะ แล้วก็มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบันนะคะ ตัวผู้เรียนเองก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ การแต่งกายก็ถูกต้องเรียบร้อยค่ะ ฝ่ายงานงบประมาณนะคะ ก็ได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีนะคะสำหรับโครงการอาหารกลางวันของเรานะคะ ก็มีความพร้อมแล้วสำหรับการเปิดภาคเรียนที่จะถึงนี้ค่ะ ในส่วนของการยกระดับผลสัมฤทธิ์นะคะ ทางโรงเรียนนะคะ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนนะคะ เป็นรายบุคคลนะคะ เพื่อจะวางแผนงานแล้วก็จัดทำโครงการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนค่ะ การประกันคุณภาพการศึกษานะคะ สถานศึกษามีประกาศมาตรฐานของสถานศึกษานะคะ เพื่อรองรับการประกันคุณภาพนะคะ ทั้งส่วนของภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ มีการรายงาน SAR นะคะ ที่เป็นปัจจุบันนะคะ ในส่วนของโรงเรียนคุณธรรมสพฐนะคะ โรงเรียนชุมชนหนองกุงใหญ่นะคะ มีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องนะคะ คือการสวดมนต์ไหว้พระในทุกวันศุกร์ตอนบ่ายนะคะ แล้วก็หมู่บ้านหนองกุงใหญ่นะคะ เป็นหมู่บ้านที่ได้รับรางวัลชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แล้วก็หมู่บ้านรักษาศีลห้านะคะ ในทุกกิจกรรมที่ผ่านมานะคะ โรงเรียนได้นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นประจำค่ะ ขอขอบคุณคณะกรรมการนิเทศบูรณาการ การขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม สพฐ การคัดกรองนักเรียน และการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ของสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 โรงเรียนชุมชนหนองกุงใหญ่ ขอขอบคุณค่ะ